Innovation Impact พาไปดูอีกหนึ่งนวัตกรรมสุดล้ำ เครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำ และระบบวางแผนการผ่าตัด แก้ไขความผิดปกติของรูปหน้าด้วย เอ ไอ และเครื่องพิมพ์ สาม มิติ ผลงานคนไทยจะเจ๋งแค่ไหนไปดูกันครับ การพัฒนานวัตกรรมไม่ได้ช่วยลดต้นทุนเพียงอย่างเดียว แต่แพลตฟอร์มที่ช่วยออกแบบและผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยังช่วยเพิ่มการเข้าถึงการรักษาที่ดีกว่าเดิม
คนที่อยู่ห่างไกลก็จะเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าการแพทย์ดีๆ เท่ากับไอ้ที่ที่เจริญกว่าได้ยากใช่ไหมครับ แต่ว่าเทคโนโลยีของเราอะครับที่เรานำ เอ ไอ มาทำเป็นแพลตฟอร์ม เอ ไอ ขึ้น web-based ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าศัลยแพทย์ที่ไหนครับก็สามารถ access เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์ม แล้วก็เข้าถึงอุปกรณ์การแพทย์เฉพาะบุคคลได้เท่าๆกันครับผมไม่ต้องแบบเดินทางมาเพื่อรักษาไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เทคโนโลยี เอ ไอ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบที่ช่วยเรื่องความแม่นยำ ร่วมกับการออกแบบวัสดุให้เข้ากับร่างกายคนไข้ได้อย่างปลอดภัย ตามมาตรฐานการแพทย์ที่รองรับ
Osteolab ครับเรามี สี่ core เทคโนโลยีหลักๆ ที่เรายึดมั่นเป็น core tech ของเราครับ นั่นก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของตัว เอ ไอ ครับ สอง คือตัวเทคโนโลยี ทรี ดี Printing ครับ สาม ก็คือเรื่องของ Biomechanics แล้วก็ สี่ คือเรื่องของ Advanced Material ครับ คือหนึ่งในเคสที่เราภูมิใจมากครับ ก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีของเราครับมาใช้กับผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุที่นิ้วมือครับแล้วก็ทำให้กระดูกเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับจะมีรูพรุนซึ่งจะช่วยให้กระดูกครับเข้าไปสามารถเจริญเติบโตได้ครับทำให้ผู้ป่วยครับสามารถยังคงรักษาตัวฟังก์ชันในการใช้งานของตัวมือ แล้วก็รวมถึงยังไม่ต้องเสียอวัยวะไปด้วยครับ
การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอย่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งในแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้บริษัทสตาร์ทอัพไทย สามารถพัฒนานวัตกรรม และต่อยอดออกสู่ตลาดได้ในอนาคต
ผมว่าไม่ได้แค่เกิดจากทีมเราทีมเดียว แต่มันเกิดจากว่าตอนนี้มันมีคนที่ทำเรื่องคล้ายๆกันเหล่านี้พร้อมๆกันหลายๆคน แล้วมันก็เริ่มเกิดเป็น Impact ที่จับต้องได้ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็อย่างน่าประหลาดคือมีเป้าเดียวกัน ก็คืออยากจะเอา tech ที่พัฒนาโดยคนไทยเนี่ยสามารถกลับไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้ ในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นเรื่องของการทำ tech ในคนไทยเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เราก็ยังทำอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่เป้าหมายเดียวละอันนี้มันเหมือนเป็นก้าวแรกมากกว่าก้าวแรกคือการลดต้นทุนที่เกิดจากการนำเข้า แต่ตอนนี้ทุกคนมีเป้าที่สองเดียวกันก็คือการเอาสิ่งที่ตัวเองทำกลับเข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้ด้วยครับ
และนี่คือหนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างผลกระทบให้กับเศรษฐกิจ และเปลี่ยนโลกของการรักษาไปจากเดิมครับ ตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูนวัตกรรมอะไร รอติดตามกันได้เลยครับ